สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะโจ
สวัสดีครับพี่เพชรครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Wheelshare ครับผ
ค่ะ
ม คุณผู้ชมครับการที่เรามีชีวิตแบบมีความสุขอยู่ดีกินดี
อืม ค่ะ
ไม่ต้องอดมื้อกินมื้อนะครับเอ๊ะอดมื้อกินมื้อใช้กับพี่เพชรไม่ได้
ค่ะ ทำไมคะ ทำไมคะ
ของพี่เพชรเนี่ยเขามีคติว่า
ดิฉันเป็นคน
เรื่องกินไว้ใจเพชร
เรื่องกินไว้ใจเพชร
ก็ถูกจริงๆแล้วเนี่ยคือเพชรเป็นคนชอบกินดีอยู่ดีอะไรอย่างงี้ไงแต่จริงๆแล้วมันคนตัวเล็กนะกินคำก็เล็กเล็กไม่ใช่
แต่กินเยอะ การที่เรามีชีวิตที่ดีมีความสุขนะครับนำศาสตร์อันยั่งยืนเนี่ยมา
อืม
ประยุกต์ใช้
ค่ะ
พี่เพชรว่าดีไหม
ดี
ดีไหม
วันนี้เนี่ยนะ
อืม
รายการเราก็มีแขกรับเชิญท่านหนึ่ง
ครับผม
นำศาสตร์อันยั่งยืนอันนี้เนี่ยนะคะมาใช้กับชีวิตของตนเอง
ใช่
วันนี้เราก็เลยมาหาเขาเลยค่ะเพชรกับโจนะคะวันนี้อยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
ครับเป็นเกษตรกร Wheelshare ใช่ไหม
ใช่
มาแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่พรชัยกลางได้เลยครับ มาตรงกลางได้เลยนี่แหละครับ จริงๆเมื่อกี้แอบบอกชื่อไปนิดนึงแล้วอยากให้พี่พรชัยแนะนำตัวเองนิดนึงครับ
อ้าว ใช่ กับ
พรชัย หารศรีนะครับ เป็นประมงอาสา เป็นหมอดินอาสาครับ ทำศาสตร์เรื่องพระราชามานานนับ10 ปีแล้วครับแต่ก็ยังไม่เป็นคนพิการนะครับ แล้วก็นำมาตอนที่เป็นคนพิการยิ่งนำเสนอให้เป็นแกนนำกับชุมชนนี้ แล้วก็ชุมชนข้างเคียงด้วยครับ
โอ้โห
เรียกได้ว่าเป็นคนพิการที่น้อมนำเอาศาสตร์ของพระราชาศาสตร์แห่งความยั่งยืนเนี่ยนะคะมาใช้
ใช่ครับ
ถามว่าพี่พรชัยเนี่ยทำไมถึงสนใจศาสตร์นี้แล้วก็นำมาใช้ยังไงบ้างคะ
ครับ
อ๋อ การทำวิถีของศาสตร์พระราชาคือ1ทำไปแล้วเรามีความสุขในการทำ2เราทำแล้วเรามีเหลือกินเหลือใช้เหลือให้คนอื่นด้วย
พี่พรชัยเป็นอะไรถึงได้นั่งรถ Wheelshare คะพี่
อ๋อ ประสบอุบัติเหตุรถ10 ล้อทับหัวเนี่ยแหละครับ
อ๋อ
แล้วก็ทำให้หลังหัก
เหรอ
แล้วตัดประสาทส่วนกลางทั้งหมดเลย
อืม
ก็
บริเวณไหนคะพี่หลัง
เลย เอา หัว
ไปแล้วไปเกิดอุบัติเหตุได้ไงครับ
ที่ อ๋อผมแก้ไขรถ จากที่ไปวิ่งงานใช่ไหมครับแบบวิ่งงานไงเนี่ยแล้วแก้ไขรถเพื่อจะกลับที่ทำงานให้ได้
ค่ะ อ่าฮะ
แล้วก็นี้การแก้ไขมันมีรถ หกล้อ
ค่ะ
ไม่รู้ว่าเขาเมาหรืออะไรแล้วเขามาเฉี่ยวผม
ซึ่งแต่เดิมเราเป็นอาชีพขับรถสิบล้อ
คือเป็นรถส่วนตัว
รถสิบล้อส่วนตัว
ใช่ครับ
อ่าฮะ
ผมทำธุรกิจวิ่งรับเหมาอยู่ครับ
ครับ
แล้วก็เนี้ย
รถเสีย
รถเสียแก้ไขให้มันวิ่งกลับเพื่อ
อ่า พอดีเราลงไปแก้ไขแล้วก็มีรถหกล้อมาเฉี่ยว
เฉี่ยวตรงท้ายรถอ่ะ
ตรงท้ายรถ
แล้วทำให้รถที่มันหลุดจากแม่แรงร่วงลงมาใส่ทับเลยทับด้านบนที่ศีรษะทำให้หลังเนี่ยกระดูก
อ้าว อ๋อ ค่ะ
ข้อต่อด้านหลังอ่ะหัก
แล้วกระดูกสันหลังหักเหรอพี่
ครับ มันคล้ายๆเราหักอ้อยอ่ะเวลาเราตั้งไม้ของกงเนี้ยมันหักลงเนี้ยมันก็จะงอพับ
ไปอย่างนี้เหรอหรือว่าไปข้างหน้า
แล้วทับ มาด้านหน้า
อ๋อ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับ
ปี55ครับ
ผมก็ผ่านมาสักพักหนึ่ง
ประมาณ6 ปี
ใช่5-6 ปีนี่ก็แหละครับแล้วคราวนี้ผมเลยนำศาสตร์ของพระราชาเข้ามาใช้ ในบริเวณพื้นที่คุณเพชรและคุณโจอยากรู้
ครับ
ว่าการทำงานของผมเอาศาสตร์พระราชามาใช้ยังไงเดี๋ยวเข้าไปดูเลยครับ
ครับ
ตรงนี้ขอแนะนำก่อนนะครับตรงนี้คือข้าวหอมดินที่ข้าวพระราชทานของพระเทพนะครับตรงนี้
ไม่ใช่ที่เรา
อืม
อันนี้
อืม
ทางศูนย์พัฒนาเขาหินซ้อนเขาให้นำมาขยายเพื
อ๋อ่
อจะขยายพันธุ์ตรงนี้คือ
ศูนย์พัฒนาที่ดินใช่ไหมพี่
จากเขาหินซ้อนนะครับจากอัน
พระราช อ๋อ
พระราชดำริของรัชกาลที่9เนี่ยครับตรงนี้ครับสามารถปลูกในบล็อกปูนหรือกระมังอย่างนี้ได้ครับเนี่ยครับสามารถ เลี้ยงได้ครับอันนี้ผมมาให้ต้นแบบว่าต่อไปอนาคตข้างหน้าก็จะคือจะวางเป็นแถวกระมังอย่างเงี้ยจะวางเป็นแถวแถวแถวไว้ให้
อื ม
แล้วก็จะเอาตรงเนี้ยตรงนี้จะได้8กอครับ
อืม
แล้วตอนนี้ผมจะคำนวณว่ากอและแต่ละกอจะได้กี่รวงกี่เม็ด แล้วตรงนี้ก็คือไส้เดือนบ้านครับ
ค่ะ
อ่า
แต่เราจะเอามาเลี้ยงไว้เพื่อเป็นไส้เดือนเหยื่อเลี้ยงตรงนี้ให้กับ
เอามาเพาะเลี้ยง
ชาวบ้านที่อยากตกเบ็ดได้
ไส้เดือน อ๋อไว้เป็นเหยื่อตกปลา
ตรงนี้ครับ
นี่
ครับ
หาปลา
ไงโจต้องนี่ต้องฉีดไปให้มันชื้นเรื่อยๆใช่ป่ะคะพี่
ใช่ครับมัน3 วันต่อครั้งครับ เดี๋ยวจะได้
กล้วยมะลิ
กล้วยมะลิอ่องเดี๋ยวจะได้ชิมถุงอยู่ตรงไหนไม่รู้เดี๋ยวจะให้ชิมเอาละครับ
โอเค อยู่ด้านหลังพี่กล้วยมะลิอ่องเพชรเห็นพี่ถืออยู่
ครับ แล้วไป
พี่พรชัย
นี่นะครับ อันนี้แผงเดิม คือปลูกบวบอยู่แล้วตรงนี้เอา อันนั้นก็บวบครับแล้วตรงนี้ก็ เป็นกระจรครับ หรือผักสลิดนะครับนี่ครับ
อ๋อผักขจรไง
ครับและนี่ก็
ผักขจรเอามาผัด
ไม้ต้นขัดมอน
อืม
เนี่ยครับ สำหรับที่จะเอามาทำเป็นไม้กวาดกวาดพื้นนะครับแล้วก็มีพริกมีข่า
อ๋อ พี่พรชัยตรงนี้พี่พรชัยมีพื้นที่ประมาณเท่าไหร่
2 งานครับ
2 งานเหรอ
แค่สองงานก็อยู่ได้แล้ว
ครับ
โอ้โหเออแบบ
เนาะ
ทุกระบบเนี่ยมันสามารถทำได้ปิดประตูครัวได้มีมินิมาร์ทอยู่ในตัวเสร็จสรรพ
อุ้ยชน
อันนี้มะนาวอินทรีย์นะครับพันธุ์แป้นพิจิตรนะครับตอนนี้ยังไม่แก่พอเพราะว่าถ้าเราใช้เคมีมันจะไม่ตอบโจทย์ในการที่ว่าลูกจะสวยนี่ครับ
เฮ้ยนึกว่าส้มอ่ะ
ไม่ใช่ส้มนะครับอันนี้มะนาวแป้นนะครับ
ใหญ่มาก
ตัวนี้นะครับเนี่ยดูครับ แล้วผิวดูนะครับ จะสวยครับ
สวยมี
ใช่
แรงกิน
มัน
อันนี้
พี่พรชัย
คือใช้ระบบอินทรีย์ทั้งหมด
สนใจทันทีนี่นะ
ถามหน่อย สนใจจุดอะไรที่ทำให้พี่สนใจหันเหมาทำตรงนี้แบบเต็มตัว
อ๋อตรงนี้เลยใช่ไหมครับคือการอยู่พออยู่พอกินคนพิการที่จะออกมาสู่สังคมก็ต้องให้ตัวเองเนี่ยมองเห็นก่อนว่าทำแล้วมันได้จริง
ทำได้
ใช่ไหมครับพอเพียงก็มาเป็นธุรกิจเล็กๆน้อยๆในครัวเรือน
ค่ะ
ให้ก่อนแล้วก็ค่อยขาย
ขาย พี่พรชัยคะ
ครับ
แล้วแบบแนวทางเนี้ยเป็นแนวทางศาสตร์ที่ยั่งยืนเนี่ยค่ะ
ครับ
ที่เอามาเผยแพร่กับชุมชนแถวนี้เนี่ยชุมชนแถวนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไงบ้างคะพี่เขาทำกับเรียนแบบเลยไหม
ก็ทำจากเราก็หนึ่งก็ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้
อ๋อ
จากศาสตร์ของพระราชา
ค่ะ
แล้วก็
แล้วเขาค่ะ
ทำเสร็จปุ๊บเราไม่ต้องซื้อปุ๋ยเราไม่ต้องซื้อยาไล่แมลงแล้วคนเราก็ปลอดภัย
อืม คือเขาก็ยอมรับเราด้วยเนอะเพราะเราเป็นคนพิการป่ะพี่
ใช่ใช่ครับ ตอนนี้เขาก็ให้เป็นแกนนำสำหรับ ทำการเกษตรอินทรีย์ทั้งหมดครับ
ข้างหลังเสื้อเนี่ยค่ะเขียนว่าหมอดินอาสา
ใช่ครับ
อันนี้คือถังอะไรคะพี่
อ๋ออันนี้การ bagging ครับสำหรับทำ ไส้เดือนครับการเลี้ยงไส้เดือนต้องหมัก
เป็นมูลป่ะอันนี้คือเป็นมูลไส้เดือนใช่ป่ะคะ
อันนี้เขาเรียก มูลวัวครับ ต้องแช่น้ำอย่างนี้ไว้ก่อนครับพอแช่น้ำปุ๊บเพื่อฆ่าเม็ดพืชแล้วก็ทำให้ตัวเนี้ยมันสามารถจะไปเลี้ยงไส้เดือนได้
อืม
เพราะถ้ามันมีตัวนี้ปุ๊บมันจะมีพวก ฉี่ของวัวของควายอ่ะ
ค่ะ
มันจะทำให้ไส้เดือนไม่เจริญเติบโตดี
ร้อนมันร้อนนะพี่ใช่ป่ะคะเขาเรียก
ใช่ครับ แล้วเข้ามานี่ก็ ทางด้านนี้ตอนนี้ รื้อก่อนเพราะเพื่อจะทำโรงไส้เดือนตรงนี้ครับ
ค่ะ อ๋ อ
โหนี่ทำจริงจังเลย
ครับ ครับเพราะ
อืม
เป็นไส้เดือนคอนโด
ใช่ครับ นี่ครับคันเบ็ดแล้วก็มาตกเอาเฉพาะนี่ครับตัวโตๆอย่างนี้
อ๋อเออ โอ้ยใหญ่ เฮ้ยใหญ่จริงคุณผู้ชม
ถ้าเห็นหนอนอย่าตกใจนะครับอันนี้คือหนอนขี้แข็งสำหรับหนอนอินทรีย์นะครับ
นี่เป็นความสุขของคนไทยจำนวนหนึ่งที่ได้เข้าถึงสุขภาพที่ดี เข้าถึงการศึกษาที่เท่าเทียม เข้าถึงอาชีพที่ยั่งยืน USO ยังคงขยายโครงข่ายบรอดแบนด์เข้าถึงพื้นที่ห่างไกลอีกกว่า 80% ทั่วประเทศ USO ภารกิจการจัดให้มีบริการโทรคมนาคมพื้นฐานโดยทั่วถึงและบริการเพื่อสังคม โดย กสทช.
คลื่นความถี่มีอยู่ในธรรมชาติเป็นทรัพยากรของพวกเรา การส่งคลื่นความถี่จากเสาส่งสัญญาณมือถือ ที่กำกับดูแลให้มีคุณภาพและครอบคลุมทุกพื้นที่ ปลอดภัยตามเกณฑ์มาตรฐานสากล ทำให้คุณใช้งานได้อย่างมั่นใจไม่ว่าจะอยู่จุดไหนของประเทศ ด้วยเทคโนโลยีที่ดีที่สุดและครอบคลุมที่สุดทุกการใช้งานกสทช.กำกับโปร่งใสใส่ใจผู้บริโภค
นี่วิธีการทำไส้เดือนนะครับ
นี่คืออะไรดินร่วน
มีตัวไส้เดือนด้วยครับ
มีตัวไส้เดือน
อันนี้คือ
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ต้นในของดินนี้ต้องเอา คล้ายๆว่าไส้เดือนถ้าเราเอาใหม่เลยมันจะเหมือนว่า เรา
ย้ายที่อยู่ใหม่
ย้ายที่อยู่
ก็คือต้องใช้ดินเก่า
ต้องเอาดินเก่าไปหลอกล่อเพื่อให้ไส้เดือนนี้อยู่
อันนี้คืออะไรพี่
ต้นกล้วยครับ
กล้วยสับ
กล้วยสับเนี่ยครับ นี่ครับ
ก็คือเป็นบ้านให้เขาอย่างนี้
ใช่ครับเอา
เป็นอาหาร
เป็นอาหารนะเนี่ยเราก็โรยอย่างเงี้ยลงไป
แล้วทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่าคนพิการคนอื่นเนี่ยที่เขาแบบอยากเรียนรู้อย่างเงี้ยพี่ว่าเขาทำได้ไหมอ่ะ
ได้ครับ
ถ้าพี่ก็ทำได้นะใช่ปะ
ถ้าเราตั้งใจจะทำทำได้ครับไม่มีปัญหา
พี่พรชัยพูดถูกใจมากเลยถ้าเราตั้งใจจะทำ
ตั้งใจอยู่พี่พรชัยแล้วจะสามารถมาติดต่อเรียนกับพี่พรชัยได้เลยไหม
ต้องโทรมาก่อนล่วงหน้านะครับบางทีเขาก็เชิญให้ไปเป็นวิทยากรพิเศษบางที
แต่ว่าพี่พรชัยเป็นหมอดินไง
อันนี้ก็คือเอาไส้เดือนเข้าในกระมังแบ็กกิ้งนะครับอันนี้ครับ นี่ครับแล้วก็เอาของเก่าเนี่ย ทับเข้าไปอีก ทับเข้าไปอีกตรงเนี้ยบริเวณเนี้ยเนี่ย ก็คือให้เขารู้ว่าเขายังอยู่บ้านเดิม เนี่ยครับ
นี่ไงที่เขาบอกกลับบ้านเก่า
ไม่ใช่
อ๋อเหรอคนละอันกัน
อันเนี้ยแล้วก็แค่นี้ก็ติดละ
แล้วพี่ขายยังไงครับมูลไส้เดือนขายเป็นขีดเป็นกิโล
3 กิโล 3 กิโลร้อยครับ
3 กิโลร้อย
ใช่ครับ
โอ้ราคาก็ไม่แพงนะ
ไม่
เอาแล้วมีอะไรบ้างเนี่ยพี่
ตอนนี้ยังครับเพราะเข้าไปหมดแล้วกระมังผมว่างเต็มเลยครับ
พี่พรชัยเอาไปขายที่ไหน
อ๋อในงานเกษตร ในศูนย์พัฒนาเขาหินซ้อนแล้วครับ
ค่ะ
ซึ่งเขาก็มีคนมารับซื้อด้วยถึงที่ด้วยก็มี
ก็ มีครับมีครับเพื่อจะไปตอบโจทย์กับการ ย่อยสลายจาก
ใช่
อาหารเหลือใช้
นี่พี่พรชัยวางหลายชั้นนะมีหลาย layer นะ
หลายชั้นครับ
และอย่างชั้นข้างบนที่พรชัยทำยังไง
ก็วางเองครับ
อ๋อนึกว่ายืน
ทำแบบเดียวกัน
แต่ด้านสูงผมจะทำเองไม่ได้ผมจะไหว้วานคนอื่นหรือสมาชิก
นั่นไง
ฮะฮะ
นึกว่ายืนไง
อ๋อ
เอาถ้ายืนได้ผมงานเข้าเลยครับฮาตึมเลยครับ
นึกว่ามายืนทำ โอ้โหสบายเลยใช่ป่ะ อันนี้อะไรคะพี่คะ
อ๋ออันนี้สระสำหรับเอามาใช้ปั๊มดูดน้ำไปเพื่อลดน้ำผักครับแล้วก็เลี้ยงปลา อันนี้มีพันธุ์จิตรดา1และจิตรดา2 ของ
ปลา
ปลานิล
ปลานิลครับของร
นะ
พระหลวงรัชกาลที่9ค่ะ
9 ครับ ครับทางศูนย์พัฒนาเขาหินซ้อนพระราชทานมาให้ครับ
อ๋อ
โอ้ ใช่
ให้มาเป็นต้นแบบว่า เราสามารถจะขุดในเนื้อที่จากหนึ่งงานให้เหลือครึ่งงานให้เป็นสระได้เราอยากกินต้มปลาเราก็มาตกปลานี่ครับคันเบ็ด
ตกปลาของเราเอาอะไรอย่างนี้
นี่ครับนี่ครับคันเบ็ดแล้วก็มาตกเอาเฉพาะนี่ครับตัวโตๆ
อ๋อเออ โอ้ยใหญ่
โอ้
โอ้ยใหญ่จริงคุณผู้ชม
ถ้าเราอยากกินหมูกินไก่เราก็เอาปลาเนี้ยไปขาย
อ่า
อืม
เราก็ได้กินหมูกินไก่
ค่ะ
ก็คือพออยู่พอกินพอใช้แล้วก็พอเพียง
อืม
ค่ะ
เขายังมีขาเราไม่มีขาเราก็ไปขอขาเขาเราก็เอาตัวนี้ไปแลกเปลี่ยนกัน
อืม ครับ
แล้วอาจจะเอามะนาวไปแลกก็ได้ใช่ไหม
อืม
ใช่ฮะ
คะโจ
ใสมาก
แต่ตรงนี้ก็คือน้ำหมักชีวภาพครับอันนี้มันมีทั้งปุ๋ย ที่เป็นน้ำหมักจากผลไม้แล้วอันนี้เป็นสารไล่แมลงก็เอาพืช จากธรรมชาติมาทำ
คือพี่แล้วพี่เอาพืชมาจากไหนคะ
อ๋ออันนี้สนับสนุนจากศูนย์พัฒนาเขาหินซ้อนครับ
แล้วเอามายังไงคือเอามาปุ๊บแล้วก็เอามาหมักรวมกัน
มาหั่น
แล้วก็รวม
แล้วก็มีกากน้ำตาลอยู่ด้านนั้นครับ
ลงไป อันนี้
อ๋อ
นั่นครับสองถังฝาแดงๆนะครับอันนั้นคือกากน้ำตาลสำหรับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
หมัก
ทำหมักตรงนี้
ไม่มีกับพี่มีแต่ถังดำ
อืม
ก็นั่น
ฝาแดงฝาแดง
อ๋อฝาแดงฝาแดง
นั่นแหละ
ถังฝาแดง
ค่ะพี่
มันจะมีสอง ทั้งหมดเนี่ยมี3ตัว
อืม
ค่ะ
ตัวนี้สำหรับไล่ ให้ปุ๋ยความ
ให้
อืม
สวยความงาม
ปุ๋ย
ของพืชผักทุกชนิดแล้วตรงนี้ถ้ามีโรคแมลงเราก็ใส่ตัวนี้
ค่ะ
อืม
เวลาเราอยากให้มันสปีดขึ้นเร็วๆเราก็ใช้ยูเรียน้ำ
ยูเรน้ำ
อืม
ขั้นตอนในยูเรียน้ำก็ดูตรงนี้นะครับ
โอ้โห
นี่ครับ ถ้าเห็นหนอนอย่าตกใจนะครับอันนี้คือหนอนคีบแข็งสำหรับหนอนอินทรีย์นะครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยนะโจค่ะพี่คิดว่า
ครับ
เป็นศาสตร์ของพระราชาที่แท้จริงเลยนะคือว่าคือ
อืม
ปลูกเพื่อที่จะใช้รับประทานเองใช้กินอยู่เพื่อพอเพียง
ครับ
แล้วเสร็จปุ๊บเหลือแบ่งปันพอแบ่งปันเสร็จปุ๊บเหลืออีกขาย
อืม
อุ้ยตรงนู้นเนี่ยมีข้าวโพดด้วยนะ
อ่ามี
ใช่
มีข้าวโพดด้วย
เยอะมีเยอะ มีเยอะล่ะ
แต่
แล้วเราก็คือแบ่งพื้นที่เพียงแค่ 2 งาน
ครับ
คือประมาณ200ตารางวา50ตารางวานี่คือแบ่งไปขุดบ่อใช่
เป็นสระ
คุณบ่อใช้น้ำ
ไหมคะพี่ แล้วก็เป็นบ้านส่วนหนึ่งเป็นบ้านที่อยู่อาศัยและอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็คือปลูกทำอาหารปลูกกินอ่ะ
ครับ
ค่ะเป็นสิ่งที่ปลูกกินได้ทั้งนั้นเลยแล้วก็ทุกอย่างคือใช้ได้หมด
ใช่ผมรู้สึกว่าความสุขของคนเราเนี่ยคือเราต้องรู้ตัวเองก่อนว่าความสุขของเราเนี่ยคือต้องมีแค่นี้
ใช่
อยู่แค่นี้เราก็มีความสุขแล้วต้องรู้ตัวเอง
ค่ะ ใช่
พอรู้ตัวเองปุ๊บเราก็มีความสุขได้ กับสิ่งที่เรามีแค่นั้นแหละ
คือ ใช่
อืม
ทางรายการเนี่ยรู้สึกว่า ซาบซึ้งใจมากทุกคนน่ะสามารถที่จะนำศาสตร์พระราชามาใช้ได้จริงๆ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นคนไม่พิการหรือคนพิการอย่างเราก็สามารถที่จะนำมาใช้ได้
ใช่ครับ
ครับ
นะคะ
วันนี้เรามาดูกันว่าถุงผ้าที่ทำมาจากเศษผ้าเหลือๆเอามาทำอะไรได้บ้าง นี่ถ้ามีจักรก็ปลื้ดปลื้ดปลื้ดเลยนะ
นี่เป็นความสุขของคนไทยจำนวนหนึ่งที่ได้เข้าถึงสุขภาพที่ดี เข้าถึงการศึกษาที่เท่าเทียม เข้าถึงอาชีพที่ยั่งยืน USO ยังคงขยายโครงข่ายบรอดแบนด์เข้าถึงพื้นที่ห่างไกลอีกกว่า 80% ทั่วประเทศ USO ภารกิจการจัดให้มีบริการโทรคมนาคมพื้นฐานโดยทั่วถึงและบริการเพื่อสังคม โดย กสทช.
คลื่นความถี่มีอยู่ในธรรมชาติเป็นทรัพยากรของพวกเราการส่งคลื่นความถี่จากเสาส่งสัญญาณมือถือ ที่กำกับดูแลให้มีคุณภาพและครอบคลุมทุกพื้นที่ ปลอดภัยตามเกณฑ์มาตรฐานสากล ทำให้คุณใช้งานได้อย่างมั่นใจไม่ว่าจะอยู่จุดไหนของประเทศ ด้วยเทคโนโลยีที่ดีที่สุดและครอบคลุมที่สุดทุกการใช้งานกสทช.กำกับโปร่งใสใส่ใจผู้บริโภค
กระเป๋าหาของไม่เจอช่องเยอะเหลือเกิน จะใช้วันนี้ด้วยสิ อยู่ไหนนะ อ่ะ อ้าว สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับรายการ DIY View กับกระเตนนะคะวันนี้เราคุยเรื่องถุงผ้ากันแล้วเรามาดูว่าผ้าทำอะไรกันได้บ้างตามไปดูเลยค่ะ วันนี้เรามาดูกันว่าถุงผ้าที่ทำมาจากเศษผ้าเหลือๆเอามาทำอะไรได้บ้างอันนี้เราก็เอามาใส่ปากกาได้นะคะ มาดูกันดีกว่าว่าวัสดุที่เรามาใช้ มีอะไรกันบ้างเอ่ย อย่างแรกเลยก็คงต้องเป็นผ้าแคนวาสเนื้อหนา ซึ่งจะทำให้มันสามารถตั้งอยู่ได้ขึ้นรูปได้ แต่ว่ามันอาจจะ หนาไม่พอ เพราะฉะนั้นเราก็เลย หาใยสังเคราะห์แผ่นที่เป็นแผ่นอย่างเงี้ยนะคะ หาซื้อได้ตามร้านวัสดุอุปกรณ์ทั่วไป ซึ่งจะมีทั้งแบบบางแล้วก็แบบหนา สามารถไปเลือกใช้ได้ แต่ว่าสมมุติถ้าเรามีแบบบาง อยากจะซ้อน2ชั้นก็ได้ เพื่อให้มันตั้งได้ง่ายขึ้นนะคะ ทีนี้ วัสดุต่อไปที่เราต้องใช้ก็คือ จริงๆจะเป็นด้ายเส้นเล็กก็ได้นะคะ แต่อันนี้เราหาได้ง่ายๆคือไหมปักธรรมดาเนี่ยค่ะ ก็เลือกสีเลยตามชอบ แล้วก็กรรไกร วัสดุเข็ม มีแค่นี้เองง่ายๆ หาได้ใกล้บ้านใกล้ตัวนะคะ เรามาเริ่มกันเลยดีไหม เราจะทำอันนี้ที่เห็นเนี่ย ข้างหน้าเป็นแดงแล้วก็พับออกมาเป็นลาย เดี๋ยวเราจะทำ ข้างนอกเป็นลายแล้วพับออกมาเป็นแดงนะคะ ต้องวางผ้าแล้วก็เอาใยสังเคราะห์เนี่ย ซึ่งต้องตัดเล็กกว่า ผ้านิดนึง เพื่อให้มันไม่ล้นออกมานะคะ แล้วเราก็เอาอีกอันประกบกัน จากนั้นขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะต้องเย็บ ด้านบนเพื่อพับลงมาเหมือนการเก็บริมอะค่ะ ไปก่อนขั้นหนึ่งเพื่อเวลาเราพับมาแล้ว มันจะได้ไม่เห็นความไม่สวยเนาะ เดี๋ยวเราเริ่มเย็บกันเลย ขอเวลาแป๊บนะคะ นี้เป็นที่สนเข็มนะคะ เดี๋ยวนี้ก็ใช้ง่ายขึ้นเยอะไม่ต้องมานั่งเล็ง เวลาใช้กรรไกร หรือว่าเข็มก็ระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าทุกอย่างมีความคมหมดเลย อันนี้เราพับเก็บเพื่อ ให้มันดูดีขึ้นนิดนึง ขั้นตอนแรกของเราผ่านไป พันปมไว้ เดี๋ยวเรามา ทำขั้นตอนต่อไปกัน นี่นะคะ เราก็เย็บเก็บไว้ อาจจะไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ หลังจากนั้น ถ้าเราอยากให้ด้านไหนอยู่ข้างใน เราก็เย็บด้านนั้นไว้ข้างนอก ด้วยการพับครึ่ง เดี๋ยวเราก็เย็บติดตรงนี้ไป เพื่อให้มันประกบกัน แต่ว่า เวลาเย็บก็ดูให้ฟองน้ำกับผ้า มันถูกเย็บไปด้วยกัน ไม่งั้นเดี๋ยวพอเปิดออกมาปุ๊บมันจะไม่สวย อาจจะเว้นเข้าไปสักเซนหนึ่งก็ได้ค่ะ ด้วยความที่อันนี้มันเป็นเส้นไหม เราอาจจะเย็บมัน ไม่เหมือนเส้นด้ายเส้นเล็กๆ นี่ถ้ามีจักรก็ปลื้ดปลื้ดปลื้ดเลยนะ งั้นเดี๋ยวเราเย็บ ด้านล่างกันเลยดีกว่า ไม่มีใครช่วยสนเข็มเลย ไหมที่ใช้อันเนี้ยมันสามารถดึงออกได้ มันมีทั้งหมด6เส้นนะคะ สามารถดึงออกได้ทีละ3เส้น เพื่อไม่ให้มันหนาเกินไป นี่เหมือนว่าพี่จะเย็บผิดด้านนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเรามาดูว่าเปิดออกมาแล้วสีแดงจะอยู่ข้างนอกแน่ๆเลย พอได้อย่างนี้แล้วใช่ป่ะ ก็จะให้มันตั้งได้ เดี๋ยวต้องเย็บให้มันเป็นสามเหลี่ยมนิดนึง เพื่อให้มันเป็นก้นของมัน ก็กะด้วยสายตาก็ได้ค่ะ หรือว่าถ้าใครไม่ ถนัดก็ขีดไว้เป็นแนวก็ได้ นี่คือเรากำลังทำสันถุงข้างใต้ เพื่อให้ตั้งได้นะคะ เก็บปมสุดท้าย ทีนี้เรามาพลิกดูกันว่า กระเป๋า <laughs> ได้สีแดงเหมือนเดิม วางผ้าผิดเล็กน้อย อันนี้ก็จะเป็น ทรงกระเป๋าขึ้นมาละ เราก็พับมันเข้าไปข้างล่าง หรือถ้าอยากให้สวยขึ้นอีกหน่อย ก็เก็บงานที่ไม่เรียบร้อยเข้าไปข้างใน ค่ะและนี่ก็เป็นชิ้นงานน่ารักน่ารักสำหรับเศษผ้าที่เราเอามาทำที่ใส่ของเล็กๆน้อยๆนะคะ วางบนโต๊ะทำงานนะคะ ค่ะวันนี้ช่วง DIY View ก็จบลงแล้วนะคะ ขอฝากรายการ Wheelshare กับช่วง DIY View ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็รอติดตามกันนะว่าอาทิตย์ต่อไปจะมีอะไรเอามานำเสนอกันบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ